ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาตามเลขพ่อวิชัยเนาะครับเนาะเลขพ่อวิชัยก็ สามศูนย์ศูนย์สามเขาเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำหน้าเราอีก <laughs> โอ้ยสวัสดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองหน้าเมืองนอกเมืองหน้าก็บ่เคยฮอดบ้านบ่เนาะเห็นธงไร่ธงนาเนาะครับเนาะ ล่มวีวี เออ เขางามงาม เอฟ ซี เขาพอมันเขาดำเนาะครับเนาะ เขาดำก็เลยงาม เอาไปเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี ที่จะได้งวดนี้
แล้วดูหลักฐานของงวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมา เอานี่ครับเบื้องหลักฐานก่อนก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี
เออ
หลักฐานงวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมากันเด้อพี่น้อง ที่แอดมินได้มาถ่ายทำกันที่งวดประจำวันที่สิบหก ของพ่อพิชัยให้วิ่ง บนศูนย์เข้าเต็มเต็มจับคู่ สามศูนย์เข้าตัวกลับนะครับเข้าทั้งเลข จับคู่ทั้งเลขวิ่ง นะครับผมก็ถือว่าเขาคือเก่าในพี่น้องช่วงเขาตัวกลับ ตัวโต๊ดนะครับ
เขาคือเก่าสิ
เขาคือเก่า เอางวดนี้เป็นจังไดกันมาติดตามกันต่อได้เพราะไม่ใช่
สูตรพอเฮ็ดและว่าสูตร เป็นในงวดเฮ็ด
เฮ็ดมันก็ได้คือเก่าแหล้ว
กับคือเขาตัวใดพ่อ
มันก็ได้ตัวสามศูนย์ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็ได้สิบสี่
พ่อ
บ่งวดนี้พอ
มันนี่เหรอสิบหกกับสิบสี่
เอาวันนี้พ่อเฮ็ดให้เบิ่งรูปบาดนี้
เอาปากกานั่นก่อนนะอันปากกานี่มันซึมแห้งพอ
นี่มาได้นี่ขึ้นมาแล้ว
บ่สอนไม่ทีไหม
เดือบ่ฮอดทงมามา
มันบ่เข้าก็บ่เข้ากันตัว
อันนี้มันซึมมันซึมแห้ง
เอาพ่อ
งวดก่อนเจ้าเอาเอาตัวบนหรือตัวล่างเฮ็ด
ตัวบนตัว
บ่
เอาตัวบนเฮ็ดบ่พ่อ
ตัวบนไม่เห็นมันก็เป็นเป็นเลขล่างอันนี้
มันเข้าล่าง
โอ้ตัวบนเฮ็ดเป็นเลขล่างเลขล่างเฮ็ดเป็นตัวบน
อืม นี่ดิมันเป็นสองสองสามบ่เฮามาเฮ็ด
เออ
ครับผม
แล้วมามันเอาเลขบนมาเฮ็ดมันเป็นบนเป็นล่างนำกันเลย
มันบ่
อืม
อืม
มันบ่มันบ่เห็นหรอกพ่อ
นี่นี่นี่สูตรมันเห็นบ่
บ่เห็นหรอกพ่อมันเขียนตัวน้อย
มันเป็นนั่นมันเป็นศูนย์สามนี่มันเป็นเจ็ดหามันเป็นนำกันเลย
บ่มีหยังดอก
มานู้นก็เอาตัวบนมาเฮ็ดให้เขา
ครับผม
ตัวบนมาเฮ็ดมันก็
อ้าวคุณพ่อตั้งหลักให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับผม
ตัวบนมันก็เป็นตัว
เอาเอาตัวไหนมาจับนี่พ่อ
เอาตัวสามนี่แหล้ว
ตัวสามบ่
ครับครับ
ว่าเอาตัวสาม
มี
มีอยู่
คือน่ะมีก็ซื้อมามี
นี่ตัวสามมาเฮ็ดนี่มันได้ทั้งสี่เลย มันได้สิบสี่สิบหกคนนี้เลย
มันออกเจ็ด
กับสามศูนย์ให้ดิ
เจ็ดศูนย์สามนะพ่อนะเอาพ่อพ่อตั้งหลักให้เบิ่งหน่อยว่าเอาสาม
เออนี่นี่ ตั้งก็ตั้งสามเก้าตัว
เก้า หนึ่งดูพ่อ
ตึงตัวนี้
จ้วย
โอ้มาหนึ่ง
มันก็เข้าคือเก่าเลยล่ะมันก็หามันเข้า
อืม
เป็นหนึ่ง
มันก็เข้าไปเลยเด้มันบ่ได้แต่ว่าผิด
อันนี้ อันนี้บนหรือล่างพ่อนี่
ตัวบนตัวล่างยุ่มกันนี่ล่ะเลข
อืม
นี่ตัวนี้มันเป็นสามศูนย์นี่ตัวนี้มันเป็นสิบสี่นี่คือตัวเก่ามันนี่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  มันเป็นศูนย์สามนี่มันบ่เป็นเจ็ดห้าตัวนี้นี่นี่
อืม
เฮาเฮาตัวเก่ามาเฮ็ด
ออกศูนย์สาม
อืม
งวดนี้บ่ออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งซั่นบ่ซั่นพ่อ
ก็นั่นล่ะมันก็มีเลขว่าหลายตัวดิ ตัวนี้มันเป็นบนล่างรถละไป
อืมเป็นบนล่าง
จับบรวดจับบรวดผู้ที่จับ
อืม
อืม
ครับผม
อันนี้สำอันนี้สอันนี้สำหรับพ่อมันจับให้
ตัวนี้ นี่เท่านี้
โอ้สามสามศูนย์อืม
ไปซื้อเลยเท่านี้
หนึ่งสี่หนึ่งหกสามศูนย์เท่านี้
เออเท่านี้บนล่างก็แล้วที่เฮ็ด แค่ว่าไปจับหลายตัวมันก็เสียเงินแล้วล่ะ
อืม
มันพันสองได้สองหมื่นห้ากับยายน่ะ
อืม
หมดพันสองได้สองหมื่นห้า
เออแต่ว่าคอนี่มันพันสองยายจักเบิดเท่าใด
ได้สองหมื่นห้า
อืมสองหมื่นห้า
อ่า
เขามันออกตัวเลขสามตัวนี่ถามบักแต่มันซื้อไปร้อยห้าสิบบาทเนาะ
เอาเอาวันนี้วันนี้ร่างเลยพ่อพ่อให้ตัวเอง
นี่ละล่างบนนี่ยุ่มกันเลยนี่
บนบนร่างน้ำกันเด้
อืมยุ่มกันเลย
เอาคือเป็นบนล่างเลขคือออกคนละตัว
เอาตัวนี้แปลว่ามันมันเป็นตัวเดียวนี่
มันมันสิมาบนร่างได้บ่เนาะพ่อ
ตัวนี้ เอาสองตัวอีกสบายเอาตัวบนนี่
โอ้บน
อืม
เอาตัวนี้เป็นตัวล่าง
อืม
เอาตัวนี้เป็นบนก็ได้ แค่ว่าเลขมันหาบกันนี่มันเป็นหกสามศูนย์นี่เขาเดิน
มันสิแบบแบบงวดแปดสามสามแปดได้เลขสัญจรนี่มันบ่งวดนี้
มันมัน
เอาอัน อันนี้สามตัวว่าจัดให้บ่พ่องวดนี้
เออมันจะเป็นหกสามศูนย์นี่เลขเขาเนี่ยปกติเขาเฮ็ด
อืม
คือพ่อหลักร้อยเอาตัวใดใส่พ่อหลักร้อยหลักร้อยของพ่อ
นี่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 
หลักร้อย
นี่สมมติว่ามันออกมันออกเลขลางมันบ่ มันออกเลขลาง เจ็ดหาบ่เขาเอาตัวนี้มาตั้งนี่
ครับ
ครับผม
มันจะเป็นมันจะเป็นตัวตัวสามหกกับตัวสามศูนย์นี่เลข ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเลขลางมันเป็นเลขลางดิ มันจะมาเป็นบนก็ได้แต่ว่าโดยมากมัน มันก็ไปมันกันนั่นแหละตัวนี้คือกันนี่ นี่เด้ตัวนี้ตัวนี้ตัวศูนย์กับนี่ตัวอยู่หาบกันนี่เด้ แต่ว่ามันมันสิบสี่กับสิบหกนี่ดิ
อืมมั่นใจสิบหกกับสิบสี่
อืม
ว่าหันงวดว่าหันมัน
นี่เนี่ยว่ามันหันเฮา
พ่อพ่อเฮ็ดให้นี่หน่อยดูพ่อเฮ็ดให้นี่เนื้อตัวยังไงดู
เฮาเอาสองมาเฮ็ดมันบ่ มันออกสามสามสองมันบ่
เออเอาสองมาเฮ็ด
สามตัวนี้
อืม
สี่ตัวนี้
อืม
ห้านี้หกนี้ เจ็ด
คือเขาดีเก้าศูนย์ออกศูนย์สาม
นั่น
อืมออกศูนย์สามขี่หัวกันอ่ะ
ชี้หัวกัน
ออกศูนย์สาม
อันนี้คืออันนี้คือย้อนหลังเนาะ
อืม ย้อนหลังย้อนหลัง
ย้อนหลังอันเก่าคืออันนี้กัน
บัดนี้งวดนี้มันได้หนึ่งสี่
มันได้หนึ่งตัวนี้หนึ่งเนี่ย
อืม
อืมคันออกคือเก่า
บ่บ่บ่ได้เกี่ยวคือเก่าคือใหม่แต่ว่าเลขนี่นี่ถือทั้งบนทั้งล่าง แต่เขาสิจับ
จับถือบ่
จังได จับบ่จับบ่เล่น
ครับ
มันเป็นหลายตัวเล่นเท่านี้เลย
อืม
เอาถ้าถ้าพ่อให้วิ่งวิ่งก็เลยพ่อ วิ่งหนึ่งบ่
วิ่งหันวิ่ง
อ่า
วิ่งหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่ง บนล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
แต่ว่า มันมันมาท่านได้เบิ่งหนังสือซึ่งใส่ของมาตัวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวพอเอาเดี๋ยวเขียนเขียนไหมเดี๋ยวผมเขียนบัญชีกัน
นี่มันมันว่าเข่าหมู่หรอกเรียกเฮามันต้องเข่าเลยเด้กลับเลยเด้ ตัวนี้มัน นี่มันมีแต่สี่กับหนึ่งสี่กับหนึ่งเลขนี่แต่ว่าเขามี
เขียนบัญชี
อืมเขียนเลย
สิบสี่มันเป็นสี่หนึ่งดิของเฮาเป็นหนึ่งสี่
อืม
มันได้กลับกันดอกเนาะแต้มเนาะเลขมันได้กันเนาะ
อืม
พี่น้องกันเบิ่งเอา
ตัวนี้ตัวนึง
แคปหน้าจอเอาวันนี้
เบิ่งตัวนี้
พอยัง อ๋อ
บน
นี่ตัว
อ้าวก็ร่มดีแท้
ตัวเด่นบนนี่ นี่ตัวเด่นบนนี่เบิ่งตัวเฮา
ครับ บน
บนนี่มันเด่นหนึ่งเด้
หนึ่งสี่หนึ่งหกเนาะครับเนาะ
เฮาเอาเฮาเอาเฮาเฮาเอาหนึ่งตัวนี้ไปใส่สี่เอา
ล่าง ล่างพ่อเพิ่นให้สามศูนย์ตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลได้อพี่น้องได้อแคปหน้า
อืม
อืม
จอเนาะครับเนาะ
แม่นก็แม่นเด้อ
ของพ่อวิชัยเนาะพี่น้องเนาะ บนวิ่งหนึ่ง
อีกหนึ่ง
ก็ล่างนี่
ล่างเอาศูนย์
ล่างว่า ล่างบ่มีเลขวิ่งบ่ครับ
นี่เด้เอาศูนย์เท่านี้
ล่างวิ่งศูนย์บ่
เอาศูนย์ตัวนี้แล้ว
ล่างวิ่งศูนย์บนวิ่งหนึ่งล่างวิ่งศูนย์เนาะ
เขาเฮ็ดได้ศูนย์ไหม มันบ่ใครมักเลขละวิ่งดอกคนนั้นเขา
อ่ะเขียนล่างเลย
โอ้โอ้อย่าว่าเด้อพ่อเอ้ย
เนาะ
อย่าว่าเด้อเขาเจ้าเล่นเลขวิ่งนี่หลาย
ที่เอาศูนย์เลย
ครับ อืม
ศูนย์
ศูนย์ตัวเดียวโคโล
เอาศูนย์ตัวเดียวเลย
โอ้ย คมแห้งอะไรจนบานเนาะเอาไป
แต่จะบอกดิ
คม อ่า ล่างพ่อให้วิ่งศูนย์
มันบอกมือมันจะแข็ง
บนวิ่งหนึ่งล่างวิ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ครับผม
เอา
อ่า
มันจะไปใส่รอดมันมันจะมีแต่สี
ไม่ใช่หรอก
ไปบ่รอดไปบ่รอด
ไปบ่รอดเลย
ตัวนี้ก็วิ่งสี่นี่เห็นบ่นี่ อืมตัวนี้ก็บน บนเด่นเด่นสี่ เข้าหนึ่งใส่
ครับผม
บ้านนี่ตัวนี้ตัวร่องมันนี่เฮาเอาตัวนี้ใส่ เอาตัวเอาตัวหนึ่งใส่
อ่ะที่แคปหน้าจอไว้ครับผม พ่อพิชัย อ่าให้วิ่งบน
กลับพร้อมเนาะพ่อเนาะ
กลับกลับพร้อม
หนึ่ง
เออหนึ่งสี่
บ่มันบ่หลาย
วิ่งล่าง
สี่หนึ่ง
ตัวดอกเออมันบ่กลับมันบ่หลายตัวดอก
ศูนย์
หนึ่งหกหกหนึ่งนำ
ตัวเฮา
เอฟซี
แต่ว่า ตัวกลับเฮากันขึ้นได้ตัว
หนึ่งสี่
เอาหันเห็นบ่สามศูนย์มันออกศูนย์สาม
หนึ่งสี่สี่หนึ่งไว้ที่เราพอเนาะ
อืม
เออ
หนึ่งหกหกหนึ่งอ่าสามศูนย์ศูนย์สามทั้งหมดเลขแค่สามคู่เท่านั้นพี่น้อง
ตัวหกหนึ่งเป็นตัวร่องมันดอก
อืมให้พี่น้องเขากลับเอา
ตัวหกหนึ่งเป็นตัวร่องมัน
ครับผม
อืมกลับตัวน้ำแน่
อืมเด่นที่หนึ่งสี่
เออสิบสี่ละตัวหนึ่งงานรวด
สิบสี่โอ้ตัวสิบสี่ตัวแน่นๆ
อืม
แต่ว่ามันเป็นข้างขึ้นว่ามันจำ
แต่ว่าสิแม่นคือความพอว่าเด้
ข้างขึ้นมันจะเป็นเลขมันเป็นเลขคู่ไทยดิ
คู่ไทยบ่
คู่ไทย
ข้างแรกมันนี่เป็นขี้ไข่เห็นว่ามันเป็นขี้ไข่มันเป็นศูนย์สาม
ถ้าคู่ไทยกับหนึ่งสี่ถือแล้วพอ
มันเป็นศูนย์
อืม
เออ
สามกับหักเจ็ดห้า หักเจ็ด
หนึ่งสี่หนึ่งหก
คือจังงวดก่อนเนี่ยพ่อเพิ่นย้ำแต่สามศูนย์ตัวเดียวเด้
อืม
อืม
งวดนี้เพิ่นย้ำหนึ่งสี่แล้วพี่น้องเด้อ
<laughs>
เออฟังให้ดีๆ
อืม
งวดก่อนพ่อเพิ่นย้ำคักย้ำแน่เด้ย้ำอีหลีดีรอนี่
ย่ำให้วิ่งเลยตัว
บ่ครับอันพ่อย้ำตัวสามศูนย์นั่นว่าแม่นหาซื้อให้ได้นะ
นั่นละ เพราะว่าคำนึงวางที่บัดนี้โอ้เลขข้างขึ้นข้างแหลมลืมไหล ก็แม่น
วันนี้ฝันไหมพ่อนี่
บ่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 ต้องฝันหรอก
บ่ บ่ต้องฝัน
มันมันผิดยากอยู่
อืม
บ่ต้องฝันเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอฟซี
บ่ต้องฝัน
มันผิดยากอีหลี
ครับผม กับเบิ่งเอาไว้แล้วพี่น้องชมนะเลขของพ่อวิชัย
แม่นอยู่ดอก อืม
อ่า
มันผิดยากที่สุด
น้อยหาง
ให้มาน้อยหางมาก
อืม
อ่า
ไปซื้อหลายหาแล้วถอนเปลี่ยนเงินบ่ถือกับมันก็บ่ได้เสียหลายเด้ล่ะ
น้อยอีหลีพี่น้องชม อ่า อ่ะไอที่แคปหน้าจอไว้
แม่นแม่นอยู่ดอกพ่อ
อ่ารอบ ท้ายคลิปนี้
แคปหน้าจอมึงเอฟ
อืมตัว
ซี
นะครับผม
สามตัว
ขอ เอฟ ซี จงโชคดีมันมันกันต่องวดด้วยพี่น้องชม งวดที่แล้วของพ่อวิชัย
ว่าหม่องไหนแต่เฮาเบิ่งเป็นตัวมันมันไหม
อ่าแตก
จังว่า
เฮาจับอยู่ไหม
นี่ครับหลักฐาน
อืม
หลักฐานของพ่อวิชัยงวดประจำวันที่หกที่ผ่านมา
ต้องเอาหนังสือมันเก่ามาเบิ่ง
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อเอฟ
อ่า ที่ผ่านมากันนะครับ
ซีเด้อ
เขาที่
ครับ
อ่าเลขวิ่งกับเขาเลขสามศูนย์ศูนย์สามเขา อ่าบัดนี้พ่อวิชัยก็ให้มา หนึ่งสี่หนึ่งหกสามศูนย์วิ่ง บนหนึ่งวิ่งล่างศูนย์นี่ครับท่านผู้ชมมาแคปหน้าจอสิบสามเรียบร้อยกันครับผม
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคดีเด้อครับเด้อเอฟซี
เอาหนึ่งสู่เอาหนึ่งสี่เอาหนึ่งใส่สี่
นี่เลขพ่อวิไส เลขสองหางนะครับเนาะล่างหางเดียว
เอาหนึ่งใส่สี่เลยฮะ
ครับผมเอา พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
มันจะเป็นสิบ
เอฟซีเนาะคลิปนี้
อ๋อคือหมดตื้อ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 มาทันบ่
ก็มีซ้ำนี้ สวัสดีครับผม
โอ้ยบ่ตกตายหามันดอกลมไม่ไหวจื้อ
แม่นบ่